สวัสดีครับนำมาวันนี้พามาชมสมเด็จนะครับ นะกุ ขุนอินทประมูล นะครับนะที่มี ประวัตินะครับนะ ประวัติในรุ่นนี้ก็มีทั้ง เซียนทำนะแล้วก็ออกมาจากกุนะครับนะเราต้องดูเนื้อ และดูมวลสารนะครับนะดูมวลสารดูเนื้อ นะครับดูคราบกุ อันนี้เป็นรับมาจากวัดนะครับนะรับมาจากวัด สมัยก่อนไม่ธรรมดานะครับนะองค์ละหลายตังค์ องค์ละหลายตังค์ องค์นี้ก็สวยนะครับสวยเนื้อคล้ายพระสมเด็จนะครับ นะกว่าจะเป็นคราบกุแบบนี้ได้ก็ต้องใช้เวลาเป็นร้อยๆปีนะครับนะคราบละ50 ปีนะครับ นะเป็นชั้นเป็นชั้น นะครับนะคราบกุหนานะครับ ครับ ส่องเนื้อนะครับนะแล้วผมจะส่อง นะครับเนื้อแบบนี้ครับ แต่เราดูพระแท้นะครับพระแท้ดูเนื้อนะครับ เนื้อหามวลสารนะครับ ต้องเนื้อแบบนี้นะครับ เห็นมาแบบทั้งของแท้แล้วก็ของเทียมนะครับ ถ้าของเทียมนี่อย่างว่าถึงจะสร้างได้แต่ว่าเนื้อหามวลสารไม่ละเอียดขนาดนี้นะครับ อันนี้เนื้อคล้ายสมเด็จอะไรนะครับสมเด็จ นะครับ ดูนะครับคราบกุนะครับคราบกุจะเป็นแบบนี้นะครับสังเกตได้เพื่อนๆนะครับ เอาไว้ศึกษานะครับศึกษาคราบกุขุนอินทประมูล นะครับถ้าสร้างมาแค่ปีหนึ่ง2 ปี3 ปีหรือว่า10 ปี นะไป ฝังกุไว้มันก็ไม่ขึ้นขนาดนี้นะครับนะแล้วผิว พระผิวพระก็ไม่ได้ขนาดนี้ นะครับนะผิวพระไม่ได้ขนาดนี้นะครับแต่10 ปี20 ปีไม่ได้ขนาดนี้ นะถึงแม้จะ ลงกุก็ตามนะ นะครับนะดูดีๆนะครับ พิจารณาดีๆ มีกุก็มีทั้งกุจมน้ำแล้วก็กุที่ว่าไม่ได้จมน้ำครับ <coughs> นะอันนี้กุแห้ง <coughs> นะกุแห้งเนี่ยเป็นแบบนี้ นะกุแห้งกับกุจมน้ำจมน้ำก็อีกแบบหนึ่งนะครับนะเนื้อมันจะช้ำนะครับ เนื้อองค์พระก็จะช้ำนะครับ ครับ เมื่อเราพินิจพิจารณาดูแล้วนะครับนะ พิจารณาดูแล้วเนี่ยเราจะเห็นนะครับ เห็นความแตกต่างเนื้อเก่ากับเนื้อใหม่นะครับ อันนี้แท้นะครับ เนื้อแบบนี้แท้ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพง แต่ว่าใช้นะใช้แล้วเราก็คุ้มนะครับใช้แล้วก็คุ้มนะครับ ก็เทียบเท่ากับสมเด็จองค์ละเป็นหลายๆล้านนะของพวกเซียนใหญ่ นะครับนะพวกเซียนใหญ่นะครับ เนื้อหามวลสารไม่แตกต่างนะแต่ว่าที่เขาว่ามีน้อยมีน้อย เพราะว่า ถ้ามีมากราคามันจะถูกนะราคาไม่ได้ถูก เราเล่นตามความชอบนะครับเพื่อนๆเล่นตามความชอบ ความชอบความศรัทธานะครับ ครับถ้าได้แบบนี้ว่าจับนะรีบจับนะครับนะผิวเนื้อเป็นแบบนี้รีบจับนะครับมันนะครับ หนึกนุ่มนะเนียนตานะ ก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับนะฝากกดแชร์นะฝากกดติดตามฝากกดถูกใจด้วยนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ